สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กับเกม Paladins ที่จริงผมก็อาจจะอัดไอ้เกมเอาชีวิตรอดนั่นแหละแต่มันรู้สึกเบื่อๆมันเหมือนเกมนั้นมันไม่ใช่แนวอ่ะมันไม่ใช่แนวผมอ่ะมันมันเบื่อไป มันมันน่าเบื่อไปสร้างบ้านเอาชีวิตรอดมันน่าเบื่อไปมันไม่ตื่นเต้น สำหรับผมผมชอบเกมที่มันเก่งๆแล้วแบบหัวใจเต้นตุบตุบแบบนั้นมากกว่า แบบยิงกันแบบเลือดสาดอย่างนั้นนะผมชอบมากเลย ก็เลยมาเล่นเกมนี้ เกมแข่งขันแบบนี้ผมชอบ โอเคพี่พูดเพลงไปไปเจอกันในเกมมา
Any blade.
เอาอยู่ในเกมแล้วมา บอกเลยที่ฝั่งผมเนี่ยโคตรสมดุลน่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยมีแต่ damage <laughs> heal ไม่มี แทงไม่มี โอเค ไอ้เหี้ยเอ้ย
Two,
ไอ้สัตว์
one.
พร้อมยิงละ
Battle has begun.
Lesson two. Use every tool to your advantage. Hey, let's get back to the point.
โอ้โห แทบไม่เข้ากูยิงพวกมึงเนี่ยแทบไม่เข้าไอ้เหี้ย ไปละโอ้ยโดนดูด
First blood.
Didn't sign up for this.
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
Say your prayers.
อืม โอ้โหโคตรกูยิงมึงมึงกูยิงมึงไม่เข้าเลยเหรอ เออ โอ้โห โอ้ยเหี้ย
Double kill.
เหี้ยฝั่งกูเนี่ยต้องใช้โชคกับดำกับฝีมืออย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยเกาะหนามากแล้วใช่ไหมพวกมึงเนี่ย เอาสิวะ
I'm gone.
เจ็บเหลือเกิน โอ้ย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  พี่ชายอย่าลอยกันอย่างนี้ดิ
Enemy killing spree.
Back to basics.
Sniper.
โอ้โหเจ็บมาก
That's a little better.
อืม
So you're already dead.
ไอ้เหี้ยเลย
Good night.
นายเลยเฮีย
Let's get wild.
You felt that.
Get down.
มาดิวะ
I'm gone.
เอออย่างนั้นอย่าเข้ามาไอ้เหี้ย
Target locked.
ดิวะทีฝั่งกูเนี่ยถึกแรงกันแล้วไอ้เหี้ย อึดมากเหรออึดมากเหรออึดมากเหรออึดอึดอึดเอาดิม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 าดิไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้โหเจ็บเจ็บสัตว์เลยบอกเลยฝั่งนู้นนะฮิวแม่งแบกสุดเลยโอ้ย
Enemy double. Triple kill.
อื ม
Get down, sniper! Enemy rampage.
ตายซะเถอะมึงอ่ะมึงก็ตายซะ
You can shout.
เออเดี๋ยววงเขาไว้ไอ้เหี้ย
I must recover.
Woo! Killing spree!
โอ้โหแม่ง อยู่แม่งเจ็บว่ะ
Target locked.
อยู่ฝั่งนู้นแม่งโคตรเจ็บอะกูบอกเลย อยู่ไหนวะ มันต้องหายตัวอยู่แถวๆนี้น่ะ อืม อือ
Enemy double.
อืม แม่งเปียเดียวเลยไอ้เหี้ย
Let's get wild.
Enemy killing spree. Enemy double.
You're already dead.
พร้อมกันมาเด้
Quit jerking me around.
เพื่อนอยู่ในวงกันแล้วไอ้เหี้ยชนะเออ เหี้ยเอ้ย เออมันต้องเกมอย่างนี้สิวะมันถึงจะตื่นเต้นหัวใจหน่อย ไอเกมฟาร์มของค่อยๆนี่ไม่ค่อยบอกกับผม มันไม่ค่อยตื่นเต้น โอเคโอเคเริ่มตามมาตามมาตามมา มามามา เลย ขอเลือกขอขอขอเลือกไอ้นี่ก่อน อืม โอเค โอเค ขอดูท่าเลยดิโอ้ยเหี้ยเท จอมยุทธสุด
The battle is about to begin, so it begins.
ๆไม่สัตว์พร้อมแล้วมา กระบี่มือหนึ่งอะรู้จักไหม โอ้โหโดนระเบิดเลยโอ้โห
Enemy has drawn first blood.
โอ้ย เหี้ย โอ้ฝั่งนู้นแม่งมีแทงด้วยดิวะ
Enemy double.
โอ้ยเหี้ยแทงเก็บสองไอ้มันใช่ไหมเนี่ย แต่มีท่าปัดกระสุนด้วย แม่งหลอยเฮียหลอยอยู่ข้างบนนะไม่มีใครไปตีมันเลยเหรอ
Enemy killing spree.
เจ็บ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 เฮียเลย
Enemy double.
เจ็บเฮียเลย เฮลเฮลพวกมึงไอเฮล ตานี้น่าจะยับว่ะ
Rampage.
อะไรวะ ตัดหิวมาก
Killing spree.
โอ้ยเฮียเนี่ยมันยิงโคตรแรงอะผมบอกเลยแม่งกาดทีนึงอะแม่งกาดรัวด้วย โคตรเจ็บเลย damage ไอ้ตอนนี้น่าจะลำบาก แล้วมันไม่มีใครตีข้างบนด้วยไง
Double.
โอ้ยเฮีย พวกมึงปรับเมาส์กันยังไงว่าแม่งลากเต็มเต็มตัวเลย โอเคตอนนี้พวกกูยอมแพ้ เนี่ยเนี่ยไม่มีใครฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย ฆ่ามันสักคนเถอะว่ะ แม่งแรงด้วยที่ประเด็นคือแม่งแรงแล้วล็อกด้วยมั้ง ไอ้เหี้ย มันไม่มีใครสนตัวข้างบนเลยอ่ะ แม่งมุ่งแต่ข้างตัวข้างล่างไอ้เหี้ยเอ้ย
You lost.
มันไม่มีใครฆ่าไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งก็ยิงฟรีอ่ะ ข้างบนไม่มีใครสนเลยแม่งยิงฟรีอยู่ข้างบนน่ะ โอ้โหกูไม่ยอมอ่ะกูไม่ยอมกูบอกเลย มาไอสัตว์อันนี้เดธแมทมา
Five,
กูไม่ยอมจริงๆด้วย
four, three, two, one. The battle has begun.
ไป
Fate's blessing. Enjoy yourself.
The battle is about to begin. An enemy has drawn first blood.
โอ้ฮะ กูโดนอะไร เดี๋ยวกูโดนเหี้ยอะไรวิเดียวหายเนี่ย
It's not my
กูได้ยินเสียงนะ กูได้ยินเสียง
Killing.
โอ้
Enemy killing spree.
แม่นแต่ด้วยไอ้เหี้ย กูโดนอะไรครั้งเดียวตายวะเนี่ยกูยังงงอยู่เนี่ย เอ้ย ดูก็จริงๆ เนี่ย ไอ้เหี้ยกูยอมไหมกูจะยอมแพ้ไหม เลือดกูสองพันเองเหรอ โอ้ยโดนนัดแต่กูจะตายห่า
Can't get me.
โอ้ยมึงเกรงใจเลือดสองพันกูมั่งเลย
Enemy rampage.
แรงด้วยเหี้ย โอ้ยเหี้ย ผมยอมพี่พี่ผมยอม มึงจะยิงกูนัดเดียวตายกันอย่างนี้กูยอม
I will have my vengeance.
damage มันแรงก็ต้องยอมนะเนาะไอ้เหี้ย เลือดแม่งแค่สอง อะไรกะ กูโดนอะไรล่อไปเก้าพันเนี่ย
Enemy killing spree. Enemy killing spree.
My revenge.
โอ้ยเหี้ย
My credit.
อืม
Enemy rampage.
วะ มา
Wait.
โอ้โหแรงเหี้ยเลย
Do not interrupt my combat. There need be only one. We have debts to settle.
พวกมึงจะเอาก็อย่างนี้ใช่ไหม อ๋อ skill ulti มันอย่างนี้นี่เอง ขอโทษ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 กูขอโทษกูขอโทษ
Enemy killing spree. Enemy rampage.
โอ้โหมันเจ็บมันเจ็บเจ็บพี่เหี้ยเลย วะมามา
I will not be stopped. Your blades are too short.
มึง
Kill.
บอกเลยตัวเนี้ยกู damage แรง โอ้ย เจ็บ อ้อ
Enemy killing spree.
I will have my vengeance.
เอ็น damage จอกเกาะมา เสียงอยู่ตรงเนี้ย
Enemy Lost.
มันแพ้ เออ ไอสัตว์ต้องเอาของไปให้พี่ดีกว่า โอเคท่านผู้ชมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะแป๊บนึงเฮียลืมลืมธุระเลยไอ้เฮียเอ้ย